เราเป็นนักปฏิบัติ เราเป็นนักบวช ไม่ว่าเป็นพระ เป็นแม่ชีนะ อย่าเป็นหนี้เขานะ อย่าพากันเป็นหนี้เขานะ อย่ามาอยู่นิ่งนอนใจนะ กินไปนะ อยู่ไปเพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆ อย่างนั้น อย่าไปทำอย่างนั้นเป็นอันขาดนะ อย่างน้อยๆ ต้องเจริญจิตภาวนานะ ให้ได้อย่างน้อย 8 ชั่วโมง ใน 24 ชั่วโมงต้องได้ 8 ชั่วโมง ที่พยายามเจริญสตินะ อย่างน้อยต้องได้ 8 ชั่วโมงนะ ที่พยายามเฝ้าฝึกอานาปานะ อย่างน้อยๆ ต้องอยู่ในศีลนะ อยู่ในหนทางแห่งธรรมนะ เห็นมาอยู่วัดนี่พูดแดกดันกันนี่เต็มไปหมดนะ พูดแดกดันพูดนะ เขาเรียกว่าเสียบแทงกัน มันไม่ใช่วิสัยของผู้อยู่วัดนะ ไม่ใช่วิสัยของผู้อยู่วัด ไม่ใช่วิสัยของผู้มาปฏิบัติมาฝึกตน มันเป็นวิสัยของอันธพาลนะ วิสัยของกิเลส ถูกไหม ครูบาพูดถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นใครเป็นให้รีบกลับตัวนะ